โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 เกาโชเซราอิตาลีครับอตาลันตาอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอโรม่าอันดับ 6 นะครับเป็นการแย่งอันดับ 5 เพื่อไปแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง 2 ทีมมี 60 แต้มเท่ากันเป๊ะนะครับอตาลันตาเนี่ยชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 10เกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกชนะซาแลนิตาน่า 2-1 กลางสัปดาห์เล่นในยูโรปาลีกเปิดบ้านถล่มมาร์เซย์ 3-0 นะครับเข้าชิงชนะเลิศครับคืนวันนี้กาสเปรินีขาดแค่ราฟาเอลโตลอยคนเดียวครับที่เหลือน่าจะใช้ชุดใหญ่ต่อเนื่องนะครับมาเช่นเดรูนมาริโอปาซาลิดเอเมอร์สันเทิร์นคูปไมเนอร์อเดโบลาลุกแมนชาวเคเตกาเลเล่นะครับกองหน้าก็จาลูกัสกามาก้าพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่โรม่าก็ 60 แต้มจากการชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 9 นะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอยูเวนตุส 1-1 กลางสัปดาห์บุกไปเสมอเลเวอร์คูเซ่น 2-2 ในยูโรปาลีกตกรอบรองชนะเลิศนะครับดานิเอเล่เดลอสซี่ต้องหันมาทุ่มเทในลีกครับเพื่อคว้าโควต้าไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแกนหลักก็คริสบอลลิงแดนกลางเบรนคริสตันเดลอเรนโซเปรเยกินีเลนโดปาเลเดสนะครับแนวรุกก็เปาโลดิบาล่าเนี่ยไม่ได้เล่นในเกมยุโรปนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทคืนนี้ครับร่วมกับเซฟานเอลชาราวีหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูนะครับโดยมีทามิอับราฮัมก็รอโอกาสที่มานั่งสำรองนัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านโรม่าครับคู่นี้ก่อนเกมคือตามหน้าเสือเนี่ยเขามองอตาลันตาเป็นต่อกับการเล่นในบ้านนะครับเอาง่ายๆเกมนี้สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าในเซเรียอาเนี่ยจะถึงอันดับ 5 ที่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครับดูแล้วโรม่าก็ถือว่าเล่นได้ดีในวันเจอเลเวอร์คูเซ่นนะครับเพียงแต่ว่าไปพลาดท้ายเกมครับเกมแบบนี้น่าเสมอสูงมากนะครับวัดใจโรม่าซื้อ 2 มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย